ทั้งพี่ทั้งพี่ครับทั้งพี่ครับทั้งพี่ครับ เบิ่งดูเบิ่งเอา เอาละครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบียร์บ้าเบ็ดนะครับ เปิดคลิปจังซี่เลยมื้อนี้ ไปพ่อเอาไปใส่ สำหรับมื้อนี้เรามาตกปลาน้ำโขงอีกแล้วครับเป็นตกปลาหน้าดินนะครับหมายน้ำโขงอีกแล้ว เนี่ย เพิ่งเลิกงานครับผมให้พ่อมาถ่าก่อน ผมมาหอดประมาณ 7:30 นะครับ พ่อมาหอดแต่ประมาณ 7 โมงละ
โอ้ยหนาว เสือซ้อนกันมา แก่บอกเบิดละบาดนี้
มื้อนี้มาเป็นหมายใหม่นะครับเป็นบ้านทาไข่ครับไต่ลงมาแต่หมาย คลิปเมื่อกี้นี่จักหน่อยนะครับ ไต่ลงมาจักหน่อย นี่ครับบรรยากาศใหม่
เอาเลยเนาะ
เอาละครับ มาอีกตัวหนึ่งแล้วครับพี่น้อง หลังจากเปิดคลิปเมื่อกี้ ได้ประมาณ3 นาที นี่ มาอีกหนึ่งตัวครับ
งามๆครับตัวนี้
เป็นปลา อีแปงคือเก่านะครับปลาเก่ง ปลาอีแปงน้ำโขงครับ เมื่อวานลองปิ้งกินเบิงครับมันจวดจวดแซ่บขนาดครับ
แต้มที่หาพี่น้องแต้มที่หา
นี่ครับ มาแล้วครับมาอีกตัวหนึ่งแล้วเนาะ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอา
โอ้ ลอกลั่นคันโกงเลยครับพี่น้อง
เขือเลยพี่น้องเลยบักเขือ
ลอกลั่นคันโกงครับตัวนี้ ชัดโอ้โห ไงหลีครับ ครับเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วครับ
มาก่อนฝาเริ่มมาแล้ว
เป็นเงียเป็นเงีย
ลูกริ้วๆคือถือปลาแท้
นี่ครับ
หนักตัวนี้
ตัวใหญ่ครับตัวนี้ เจ้าไว้ใส่แล้วเป่าเงินเป่ายัง
นี่ถุงเสือเนี่ย
มาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ดึงดึง บักเขือบ่
วัดหน่อยๆวัดน้อยๆ
จับยกขึ้นหมุนมาโลดบ่ต้องวัดดอก ฝากคุณพ่อให้ปลานี่
ต้องใส่เข็มวัดจักหน่อยล่ะเพื่อความมั่นใจ น่า <laughs> เป็นยังไงพอเหยื่อสูตรหนึ่งเอ้ยบ่แม่นเหยื่อสูตรสอง ในการ มาแล้วครับอีกตัวหนึ่ง เห็นเหยื่อน้ำโขงสูตรสองครับ นี่ ไปไหมไป ทั้งพี่ทั้งพี่ครับทั้งพี่ครับทั้งพี่ครับ
เฮ้ย เฮ้ย
เบิ่งดูเบิ่งเอา
ของบ่มันขาดซะหมดเลยบัดนี้ ขาดแล้วเด้นี่
ขาดเร็วเจ้าเฮ็ดจังได
โอ้ยมันมีแนวขวางได้อยู่หั่นบางอย่างนี่ คันแม่น
จบเลยครับ
โอ้บ่แม่นน้อยเด้แหม
<laughs> คนใหญ่จอย
โอ้
เรียบร้อยครับดังปัดบัดหนึ่ง
ว่าแล้วมันสิได้ดึงปลาใหญ่มื้อนี้วะ
จักแมนบ่แมนที่เป็นของบ่จัก
บ่แม่นปลาแล้วดึงกันยืดๆอยู่เนาะ
<laughs> เรียบร้อยครับ
โอ้
<laughs>
จักแม่นมันขวางซ้ำบ่บูบางอย่างนี่
ของละเบิ่งแล้ว
ดึงกัน หางไว้กูสั่นเบิด วันที่ได้บักใหญ่ใส่ละตะกั่วบัดนี้
เอามาแล้ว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  หลอกลั่นคันโกง หลอกลั่นคันโกงมาอีกแล้วครับ โอ้ใส่สวยมาอีกแล้วครับ ก่อนปลดก่อน เนี่ย ปลาชนิดเดิมครับปลาอีแป้ง สวยๆเลยครับ คันยาวคันยาว
เอาเลยบ่ โอ้ย
โอ้ยอย่าง
คือเปิดแท้ ว่ามันถือกับบ่เทย
ขึ้นมาสิบอกดอก
ถึงแล้วถึงแล้วนี่ มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว ใส่ปลาเกลือนี่ มาแล้วมาแล้วพี่น้องเอ้ยแต้มที่เท่าใดบุนี่
กดมาปลดมา กดมาเลยกดมาแล้วกลับมาสู้กล้องแล้วกลับมาใส่
มาแล้วพี่น้องเนี่ย ปลาเกลือ เยี่ยมเยี่ยม
คือแห้งแต่พ่อไปแม่พ่อ แห้งแต่แห้งแต่บาดนี่ อย่างคือเป็นอย่างสั้น คือเงือกอย่างสั้น
นี่ละ
ถือบ่
ถือ
ถือครับถือครับ พ่อว่าถืออยู่ครับเอาเลยบัดนี้พ่อเอาเลย
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
โอ้สมพ่อมันดึงแห้งแหม สมโตอยู่สมโตอยู่ แสดงว่ากินบ่ไก่ปานใด
ครับพี่น้อง มาอีกแล้วแต้มหนึ่ง
ไก่ก็หันจัก5 เมตรพอดี แต่สำนันก็ได้คือกัน เอาไหม หาก็ดึกลงครับบางอย่างนี่ครับขั้นน้อย
เอาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
หาก็ดึกลงโอ้ยคันโกงเลยครับคงน่งเลย
เอาอีกแล้ว
คันโกงคงน่งเลยครับ
บักเขือพี่น้องบักเขือ
จับพ่อจับสายจับสายคันที่ฮัก นั่นละ
บักเขือเลยพี่น้องเอ้ย
แสดงว่าปลาเริ่มกินใกล้ เดี๋ยวเขาดึกลงใกล้ๆ
เดี๋ยวยังเหมือนออกจากกันอยู่ โอ้เสียดาย
บ่โซ่สิ
เอา นี่พี่น้อง บักเขือเลยนี่นะ นี่ นี่เป็นได
ไงเลยครับตัวนี้ ตัวงามเลย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอาอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วครับพญายจอยแลนแล้ว
อยู่ครับอยู่
มา กินได้เงี้ยสูตรสองไว้มือนี่ สูตรหนึ่งเงียบกิ๊บ
ว่ามันอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยนี่
สูตรหนึ่งเงียบกิ๊บเลย
มาแล้วของกันมาแล้วพี่น้อง
เอาทั้งที่ ขึ้นมาแล้วครับ
นี
โอ่้ใส่สวยคือเก่าครับ
บักเขือครับบักเขือ
กินแต่ฟังนี่เว้ย
บ่ตีไปไกลก็กินคือกัน ตีไปไกลมันก็ไหลเข้าป่ามาฟังกันคือกันเนาะ
อยู่ที่เงียอีหลี
กันได้ตัวเนี้ยสูตรนี่หลายได้หลายแล้ว
ครับ
พี่น้องเป็นจังไดนี่ บักเขือพี่น้องบักเขือบักเขืออีกแล้วบักเขืออีกแล้ว
ไงเลยครับตรงนี้ไปได้
อีกแล้วอีกแล้ว
ไปแล้วครับเอาอีกแล้วครับดึงแห้งเลยครับเมื่อกี้นี่
ดูพี่น้องดู
อยู่สั้นวันนี้จอยว่า
<laughs> สอดที่ตู้ใส่เขานั่นแล้ว
มาแล้วครับมาแล้วครับ ไปแป้งอีกแล้วครับนี่เพิ่งดึกลงไปเลยนะครับ คันนี้
โซ่เลยแล้วพ่อก็โซ่เลยแล้วอยู่ตรงนี้
เพิ่งดึกลงไปเลยครับ ได้การครับเงาสูตรนี่
บักเขืออีกแล้วพี่น้อง เป็นไดแต้มที่เท่าไรแล้วก็นับหลงแล้ว
ไปไป ไปแล้วครับ พ่อใหญ่จอยไปแล้วพ่อใหญ่จอยไปแล้ว กินกำลังกินข้าวกันอยู่ครับ ปลาก็กินคือกัน
มอนแต่ละเจ้
หืม
มอนแต่ละ โอ้ตัวน้อยห้ามเลย
น้อยเก๋า สมพ่อกระดิ่งบอยดัง
ตัวน้อยพี่น้องตัวน้อย ปลาเกลือ
ตัวน้อยพอดีปิ้งครับ
โอเคพี่น้องโอเค
ฮะ มันโยกอยู่ได้บางอย่าง
โยกโยก
เอาแล้วครับ
ยังดูยังอยู่
มันยังแรงอยู่
ปลาน้อยแต่มาปักเลยลากมา
อันนี้
มาแล้วพี่น้องมาแล้วเริ่มมาแล้วบักนี่บักพี่มี่นี่พี่น้อง เอาบักมี่ใส่บางยานี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเห็นเข้าตา
นี่ครับ ใส่สวยๆเฮาก็เริ่มมาแล้วเริ่มตอนนี้ก็บายกลัวแล้ว น่าจะเริ่มกินได้แล้วครับปลา
นี่ สวย
ยอด มันดังไหมก่อน ปลาไงบ่
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
โอ้คันโกงเลยครับ กินค่อยๆครับตัวนี้แม่นบ่แม่นปลาบ่
โอ้โห
แม่นอยู่ครับ
โอ้โห
กินเบาขนาดครับตัวนี้ โอ้ นั่นเอาลึกแล้วครับไม่จอยโซ่แล้วครับ <laughs> โซ่ปล่อยป่าอีกแล้วเอา
บ่ทันตีนพี่น้อง <laughs> เร็วปันไดกับบ่ทันตีน <laughs> สวยสวย
นี่ครับท่านผู้ชม ตัวนี้บอดเลยครับ โคตรใหญ่เลยครับตัวนี้ ใหญ่กว่าฝ่ามือครับ พ่อรับเลยครับเลยบ่ได้ทายตัวนี้ ใส่ของก่อน อย่าเด้อ เอาละครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 4 โมงแลงแล้วเนาะครับ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วสิกลับบ้านแล้วครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งผลงานปลารวมมื้อนี้ครับ นี่นะครับเป็นผลงานปลารวมของมื้อนี้ครับ น่าจะได้ประมาณ2 โล กว่าๆนะครับเกือบๆ3 โลนี่แหละครับปลา เท่าที่ยกเบิ่ง บ่หลายปานใดนะครับ แล้วครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe ให้แน่เนาะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ